เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบแก้หมุนฝืดนะครับเนี่ย นะครับ เปิดเบส นะครับ นะครับ เบสแน่นๆ เสียง นะครับ ความลื่น ตอนนี้จานเสียงเดิม ลื่นๆนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับ เบสเนียนๆอะไรกันเออ เนี่ยเนียนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ